ที่เห็นอยู่นี่ครับก็เป็นเรือ ที่ขุดจากต้นไม้ต้นเดียวนะครับ แล้วก็ขุดอุปกรณ์ในการขุดเนี่ยนะครับขุดเรือเนี่ยก็มีหลายอย่างมีทั้งค้อนมีทั้งสิ่วแต่ที่สำคัญที่สุดก็คืออีแมะ อีแมะก็คือจอบขนาดเล็กๆเท่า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 ฝ่ามือนะครับและมีด้ามคมแล้วก็ขุดไปถากไป เรือเหล่านี้นะครับไม่ได้หมายความว่าอยู่ๆจะเอาต้นไม้มาขุด มันไม่ได้มันจะต้องมีวิธีการทำให้ไม้มันอยู่ตัว โดยอาจจะต้องมีการตัดให้ต้นไม้ยืนต้นตายก็เรียกกลานตายการต้นไม้ให้มันตาย พอต้นไม้ค่อยๆตายมันก็ทำทำให้เนื้อไม้นั้นเข้ามาเบียดกันสนิทขึ้น ถึงเวลาก็ตัดลงมานะครับแล้วจากนั้นก็ต้องมาผึ่งไว้ แล้วอาจจะต้องมีการเผาไฟเอามาสุมให้มันเกิดความร้อนให้เกิดเนื้อไม้กระชับแล้วก็ขุด ในขณะขุดไปก็อาจจะต้องมีการสุมไฟกลางลำเรือนะครับเป็นลักษณะของกระบวนการในการขุดเรือ เรือลำนี้กินน้ำกินน้ำน้อยนะครับใช้สำหรับพายไปในท้องไร่ท้องนาในยามน้ำน้ำน้ำหลาก เพราะกินน้ำน้อยเข้าไปตรวจไร่ตรวจนาไปหาผักไปหาปลาในท้องนาเนี่ยครับก็พายไปตามท้องนาเข้าไปในท้องนาได้เลยเพราะว่า หัวเรือเขาแหลมเขาสามารถที่จะแหวกต้นข้าวไปได้ทำให้ต้นข้าวไม่ถูกทับแล้วก็แบนราบไปกับน้ำอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของของคนไทยอดีตบางครั้งเราเห็นแล้วเราไม่อธิบายเราก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร แล้วเราก็ทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปทุกวันนี้เรามีอุปกรณ์อยู่ในมือเราใช้อย่างเดียวเราบำรุงรักษาไม่เป็น บางทีบำรุงรักษาไม่ไม่เป็นแต่ซ่อมไม่เป็น ซ่อมเป็นแต่สร้างไม่ได้นะครับในอดีตนั้น อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทั้งหลายนั้น ชาวนาชาวไร่ คิดเองสร้างเองซ่อมเองแก้ไขเองทุกเรื่องเพราะฉะนั้นเขาจึงใช้สมอง ในหลายๆส่วนแต่ปัจจุบันนี้เราก็ใช้สมองส่วนเดียวนะเราแบ่งเป็นอะไรครับสารวัตรแผนกนั้นแผนกนี้ก็ทำจากแผนกนั้นอย่างอื่นก็ไม่รู้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ความจำเป็นที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ นี่คือสีขวัดนะครับสีขวัดก็คือเป็นอุปกรณ์เครื่องมือในการแยกเมล็ดข้าวรีบ หรือฟางข้าวใบข้าวให้แยกออกจากข้าวเปลือก ลักษณะการทำงานก็จะมีที่หมุนนี่ใช้มือหมุนนะครับพอหมุนเสร็จนะครับ ข้างในจะมีใบพัดสี่ใบนะครับอยู่ในลักษณะโป่งๆนี่นะครับบนกลมหมุนนะครับก็จะเกิดแรงลม แรงลมก็จะพัดนะครับพัดออกมาทางหน้านี้นะครับออกมาทางหน้าพ่นออกทางนี้ไปนะครับ แรงลมพัดออกช่องนี้ไปนะครับกระบะนี้ก็ใส่ข้าวเปลือก ที่มีข้าวลีบอยู่มีฟางข้าวปนอยู่ พอใส่ลงไปจะมีช่องครับเป็นแนว แล้วข้าวเปลือกก็จะไหลลง ขณะที่ข้าวเปลือกไหลลงนั้นนะครับมันก็จะผ่านลมลมทางนี้ก็จะพัดออกไปทางด้านหน้า ลมก็จะพาเอาข้าวรีบนะครับแล้วก็เอาฟางข้าวปลิวออกไปด้านนี้ส่วนเม็ดข้าวเปลือกใช่ไหมครับที่มันหนักก็ตกลงตรงๆพอตกลงมาแล้วมันก็จะไหลมาตามนะฮะ พื้นนะครับลงสู่ด้านล่างนะพอลงสู่ด้านล่างปุ๊บมันก็จะเป็นข้าวเปลือกที่ ที่มีคุณภาพที่ดีไม่มีแกลบปนไม่มีใบข้าวลีบนะครับนี่ก็หมุนนะแล้วก็เทก็ทำงานกันลักษณะเช่นนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับด้านหน้านี้นะครับผมยกออกมาก่อนก็แล้วกันนะครับอันนี้ ก็เป็นการดักครับดักดักอะไรครับ ดักข้าวข้าวที่ รีบน้อยๆหรือเป็นข้าวที่มี เม็ดสมบูรณ์นะครับแต่มันหลุดออกมาก็มาหลักดักไว้ตรงนี้น้ำหนักมันก็ตกลงมาตรงนี้ฟางข้าวก็ปลิวออกนี่คือการแยกแยกแยกฟางออกจากเมล็ดข้าวนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือโอ่งแดง ปั้นมาจากดินนะครับ ก็ปั้นมากที่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ถึงสามโคกโศกทวินถึงปิ่นเกล้าพุทธเจ้าบำรุงทั้งกรุงศรีประธานนามสามโคกเป็นเมืองตีชื่อปทุมธานีเพราะมีบัว นิราชภูเขาทองนะครับ โอ่งนี้ก็ปั้นขึ้นมาวิธีการปั้นนั้นก็คงไปดูคลิปวิดีโออันอันก่อนนะครับผมพาไปลงอวดแล้ววิธีการปั้นเป็นยังไงคงเห็นนะครับเมื่อปั้นเสร็จแล้วก็จะเอาโอ่งเนี่ยครับเข้าไปเตาเผา เผาอุณหภูมิเนี่ยอย่างน้อยๆก็ประมาณเกือบพันองศา
แล้วตามตาม
แล้วอยู่นานมากครับ
เอาลำตัว
เป็นอาทิตย์จนกระทั่งมันแข็ง
เป็น
แล้วก็ออกมาใช้เอามาใส่น้ำ
นั่งก็
พอมาใส่น้ำเสร็จนะครับมันก็จะทำให้น้ำนั้นเย็น
แล้วไปตำ
เพราะมันมีรูพุนๆมันก็มีการระเหยของน้ำพอน้ำระเหยออกไปมันก็จะพาความร้อนออกไปด้วยทำให้น้ำในโอ่งนั้นเย็นกว่าน้ำปกติ
ทำให้หยวกเยอะ
แล้วโอ่งนี้สามารถที่จะ
เออเนี่ยลำ
เอาไปตั้งตากแดดตากฝนได้เพราะอะไรครับเพราะตัวเขาเองผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรแก่งแล้วแข็งแรงแล้ว เหมือนกับนักเรียนในร้อยตำรวจครับ บางครั้งเราต้องฝึกให้เขารับความลำบากนะฮะพอสมควรเลยนะครับแล้วเขาก็จะเป็นคนที่แกร่ง
เขาเรียกว่า
นะครับอันนี้ผมก็มีความเห็นว่านักเรียนตำรวจต้องฝึกให้มากแต่การฝึกนั้นต้องมีคนกำกับสติเขาด้วย นะครับไม่ใช่ฝึกอย่างเดียวโดยไม่มีใครกำกับสติสติมันก็แตกไม่มีใครชักจูงอันนี้สำคัญมากครับนะเมื่อเขาแกร่งแล้วเขาอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ในน้ำจมน้ำอยู่ก็อยู่ได้เป็นร้อยปีอยู่บนบกมันก็อยู่ได้เว้นแต่ว่าใครมาทุบเขานั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนั่นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ชะโล เอา
โอ่งความร้อน
อะไรไม่เอาอะไรใหม่
เรื่องของวิทยาศาสตร์
เอามาใหม่
เอามาประยุกต์ใช้กับ
เมื่อก่อนไม่ใช่
ชีวิตของความเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจ
ใช้ไม้ไผ่ปลูก
อันนี้ก็เป็นคล้ายๆพลั่วใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่พลั่วสำหรับแทงดินนะครับ เนี่ยลักษณะที่เห็นเนี่ยนะครับอาจจะใหญ่ยาวกว่านี้ก็ได้ ใช้สำหรับในการตักข้าวเปลือก ก็เปลือกกองอยู่ใช่ไหมครับเขาก็ตักเข้าไป พอตักเข้าไปแล้วก็สาดเข้าไปบนฟ้าฟ้าสูง ขณะนั้นก็มีลมพัด ลมก็จะพัดแกบบ้างใบข้าวมั่งให้ปลิวไปอีกทางหนึ่งข้าวเปลือกเม็ดดีๆก็ตกลง โดยเขามีเสื่อลำแพนรองรับไว้นะครับก็สาดขึ้นไปเรื่อยๆเป็นลักษณะของการแยกปัจจุบันเราคงใช้อะไรครับพัดลม มอเตอร์ปั่นแยกอุปกรณ์ไฟฟ้าหมดเลย ถ้าเวลาใดที่ไฟฟ้าไม่มีเห็นไหมครับ นิวยอร์ก ไฟดับทำยังไง คนปั่นป่วนไปหมด สถานที่แห่งนี้นะครับ ผมสามารถที่อยู่ภายในในในที่แห่งนี้นะครับด้วยคนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คนในระยะหนึ่งเดือนนะ โดยไม่ต้องพึ่งพาไฟข้างนอกเลย น้ำก็มี ไฟไม่ต้องใช้ นะครับไม่ต้องใช้ไฟ เชื้อเพลิงมีต้นมงต้นไม้มีถ่านเทิน แน่นอนครับเราอยู่กันไม่ได้หรอกครับเป็นเวลานานๆแต่ถ้าว่าวิกฤตมันมาแล้วจะทำยังไง บางคนเห็นปลาในบ่อ จับปลาไม่ได้ไม่มีความสามารถในการเอาปลาขึ้นมากิน ทำนักเรียนเข้ามาเรียนเราก็จะบอกว่าปลาจะจับยังไงแต่ปลาที่นี่มาจับแล้วต้องปล่อย เราจะไม่ทำให้เขา เดือดร้อนนะครับจะสร้างพวกศาสตร์ข้าว แล้วก็คิดคำนึงถึงสิ่งรอบๆตัวเขานะครับ